มองเห็นฝนที่ตกลงมาเต็มพื้น ก็พิจารณาเป็นธรรมในข้อหนึ่งว่าแม้นเราจะร้องไห้จนน้ำตาเต็มโลก อุปมาเหมือนท้องฟ้าเป็นดวงตาแล้วร้องไห้ลงมาจนน้ำท่วมโลกก็ตามสุดท้ายสิ่งที่เราคิดว่าใช่จริงๆมันก็ไม่ใช่ตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะคิดด้วยซ้ำ อะไรที่เราคิดว่าจะยื้อยุดไว้ดึงไว้สุดท้าย ก็เห็นหลุดมือไปทุกอย่างไม่ว่าเราจะจากเขา หรือเขาจะจากเรา สุดท้าย ก็เห็นสิ่งเหล่านั้น แม้จะพยายามดึงเข้ามา แต่ก็หลุดมือไปทุกที หรืออะไรที่คิดว่า ไม่น่าจะเป็นของเราพยายามผลักไสแต่ถ้ามันใช่ ก็มาเป็นของเรา ได้อยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อต่อให้ร้องไห้จนน้ำตาท่วมโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า น้ำตาของเรามากมายกว่าน้ำในมหาสมุทรจากการเกิดการตายที่เนิ่นนานเหลือเกินในสังสารวัฏจากการร้องไห้ ดังนั้นเมื่อมองเห็นโลกแล้วบ่นว่าโลกนี้ไม่เห็นจะสวยงามคงเป็นเพราะว่า ม่านน้ำตา ที่เสียเวลากับการร้องไห้เสียค่อนชีวิตกับการพยายามคิดว่าเป็นของเราทั้งๆที่ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกในทุกอย่าง เมื่อมองว่าโลกนี้ไม่งดงาม ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์ว่าอะไรอะไรก็มีมามีไปเป็นธรรมดาอย่างนี้นี่เอง ก็กลายเป็นคนเจ้าน้ำตาและม่านน้ำตาก็ยังบดบังความจริงของโลกดังนี้ เมื่อได้พิจารณาจากน้ำที่เดินเหยียบย่ำบิณฑบาตเช้าๆ ก็ทำให้เราได้เห็นอีกหลายๆอย่างว่า ไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งร้องไห้เสียใจ กับอะไรอะไรที่มันเป็นธรรมดาของโลกอย่างนั้นเอง ดังนี้เมื่อพิจารณาบ่อยเข้าใจของเราก็จะเริ่มซึมซับจากความจริง เหมือนมีกระดาษผืนใหญ่มาซับน้ำตาที่โลก และน้ำ ก็จะหมดจากโลกคือไม่มีใครร้องไห้แต่จะมีแต่ดวงจิตที่เข้าใจว่าอะไรอะไรมันก็เป็นธรรมดามีมามีไปไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ พิจารณาดังนี้รอยยิ้มก็กลบคราบน้ำตา